อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ น้อง Klee ตัวละครโลลิสุดน่ารักที่น่ารักทั้งหน้าตาและก็การกระทำตัวละครตัวนี้เนี่ยอีกไม่กี่วันมันก็จะ rerun กลับมาให้เรากดกันอีกแล้ว แต่รู้หรือไม่ครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่มีคนหยิบมาใช้น้อยที่สุดในบรรดาตัวละคร 5 ดาวที่เป็น limited เลยก็ว่าได้ ซึ่งผลของอันนี้เนี่ยมันนับจาก Spiral Abyss อย่างเดียวนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะครับว่าทำไมน้อง Klee ถึงเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีใครหยิบมาเล่น มันเกิดอะไรขึ้นกับน้อง Klee กันแน่ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาเนี่ยผมขอฝากสปอนเซอร์ของผมหน่อยละกัน นั่นก็คือร้าน Mello Topup นั่นเอง ร้านเติมเงินเกมราคาถูกบริการไวไว้ใจได้ ไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG Mobile Genshin Impact ROV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ น้อง Klee เนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้สื่อเวท แต่มีความโดดเด่นมากกว่าสื่อเวทตัวอื่นมากๆ เพราะว่าน้อง Klee เนี่ยเป็นตัวละครสื่อเวทธาตุไฟแค่ตัวเดียวในเกมครับ ที่การโจมตีปกติของน้องเขาเนี่ยสามารถทำลายเกราะธาตุหินได้ แถมยังสามารถเอาไปขุดแร่ได้ด้วย คุณสมบัติโดยรวมของ Klee เนี่ยมันเหมือนกับตัวละครที่ถือดาบใหญ่ตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ ซึ่งมันก็ทำมาตรงกับธีมของตัวละครดี เพราะว่าอาวุธที่น้อง Klee ใช้เนี่ยมันก็คือระเบิดนั่นแหละ เรื่อง damage เนี่ยมันก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างแรงเลย skill โดยรวมของ Klee เนี่ยมันก็ดูเข้าใจง่ายมากๆ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย แต่ว่าสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้น้อง Klee เป็นตัวละครที่มีคนเล่นน้อยเนี่ยมันเป็นเพราะว่า gameplay ของน้อง Klee เนี่ยมันดูติดขัด อย่างแรกเลยก็คือน้อง Klee เนี่ยเป็นตัวละครที่ตีธรรมดาได้ช้ามากๆ และมันก็จะมีช่วงตอนที่มันเว้นตีเนี่ยค่อนข้างนานมากๆด้วยทำให้น้อง Klee ในบางช่วงเนี่ยจะกลายเป็นเป้านิ่งและจะโดน damage บ่อยมากๆ อีกอย่างก็คือตัวสื่อเวทส่วนใหญ่ในเกมนี้เนี่ยมันจะมีระยะการโจมตีที่ไกลมากๆ แต่ว่าน้อง Klee เนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้สื่อเวทแต่มีระยะการโจมตีที่สั้นมากๆ เพราะด้วยความที่การโจมตีปกติของน้องเขาเนี่ยมันเป็นการปาระเบิด มันก็เลยทำให้ลูกระเบิดเนี่ยมีการย้อยลงตามแรงโน้มถ่วง สภาพโดยรวมการเล่นของน้อง Klee เนี่ยมันก็เลยดูไม่ค่อยลื่นไหล แต่มันก็ยังมีวิธีแก้ในส่วนของตรงนี้อยู่นะครับ นั่นก็คือการ Cancel Animation โดยการ Cancel เนี่ยมันก็จะมีทั้งการกระโดด การ dash หรือแม้แต่การชาร์จโจมตีเนี่ยเราก็สามารถทำได้ อีกอย่างหนึ่งคือตัวของน้อง Klee เนี่ยเขามี passive อยู่อันหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ skill ธาตุหรือการโจมตีปกติเนี่ยจะมีโอกาสทำให้การชาร์จโจมตีครั้งต่อไปของน้อง Klee จะไม่ใช้ stamina เลย ซึ่งวิธีการ Cancel Animation ของน้อง Klee เนี่ยเราสามารถฝึกฝนกันได้ ไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละ มันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้บางคนเนี่ยไม่ค่อยอยากเล่นตัวละครตัวนี้ เพราะว่าผู้เล่นในเกมนี้เนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะสามารถฝึกฝนจนชำนาญได้เหมือนกับคนอื่น บางคนเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการ Cancel Animation ไม่ค่อยเป็น หรือบางคนเนี่ยอาจจะเล่นบนมือถือ ก็เลยยิ่งทำให้การเล่น Klee แบบ Cancel Animation เนี่ยยิ่งเล่นยากขึ้นไปอีก และอีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนเนี่ยอาจจะฝึกฝนจนเป็นแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าการเล่นของ Klee เนี่ยมันก็ยังดูยุ่งยากอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะชอบสไตล์การเล่นแบบนี้ อ่ะและนี่ก็เป็นเหตุผลหลักๆนะครับที่ทำให้น้อง Klee เนี่ยไม่ค่อยได้รับความนิยมนั่นเอง โดยรวมก็คือน้อง Klee เนี่ยเป็นตัวละครสื่อเวทที่ส่วนตัวผมมองว่ามันค่อนข้างดีแล้ว มีจุดเด่นที่ตัวละครตัวอื่นเนี่ยไม่มี damage ก็ไม่ใช่น้อยๆ ข้อเสียหลักๆเนี่ยก็คือเรื่อง gameplay การเล่นของน้อง Klee เนี่ยมันอาจจะดูช้าๆไปหน่อย แต่เราก็สามารถฝึกการ Cancel Animation เพื่อกลบข้อเสียของตรงนี้ได้ ถ้าใครฝึกจนชำนาญแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรมากก็ได้ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันฝึกยาก การเล่นมันดูเยอะไปหน่อย เราก็อาจจะไม่ได้ชอบการเล่นของตัวละครตัวนี้ก็ได้ แต่ทุกอย่างจะจบทันที ถ้าคุณเป็นคนที่อยากได้ตัวละครตัวนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่ได้สนใจว่ามันจะเก่งหรือไม่เก่ง จะใช้ยากหรือง่าย ผมก็แนะนำให้เปิดตัวละครตัวนี้ไปเลยครับ เพราะว่าความชอบและความถนัดของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว คลิปนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่คำแนะนำหรือตัวช่วยในการประกอบการตัดสินใจเฉยๆนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ใครอยากจะบอกข้อดีข้อเสียของน้อง Klee เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถบอกต่อกันได้ในใต้คอมเมนต์เลยนะครับ อ่ะโอเค ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ไม่เจอกันชาตินี้ก็ชาติหน้า สวัสดีนะครับผม บ๊ายบาย